กดงาน Robinhood เนี่ยครับมัน เอ่อวัดกันที่ความเร็ว ของตัวเครื่อง ของเน็ต เอ่อแล้วก็ตัวแอปพลิเคชัน ซึ่งส่วนประกอบของการกดงานก็เป็นที่คีย์บอร์ดด้วยส่วนหนึ่ง วันนี้ผม มีคลิปการ test ตัวคีย์บอร์ด สอง ตัวนะครับ เอามา test แข่งกัน สเปคผมเป็น vivo วี สิบเอ็ด นะครับ เอออันนี้มันก็อยู่ที่สถานที่ของแต่ละคนด้วยนะครับ แต่วันนี้ผมจะ เอาคีย์บอร์ดของเจ้าสองแอปเนี้ยมา test แข่งกัน แบบว่าเสี้ยววิหนึ่ง ใครเร็วกว่ากัน ซึ่งการกดงานของแอปนี้เออพนักงาน เอ้ยไรเดอร์หลายคนก็รู้นะว่าใครเร็ว และใครแม่นคนนั้นก็ได้ไป แต่อันนี้ผมมีแค่คลิปคีย์บอร์ดอย่างละคลิป เพราะว่าผมรอกดงานแล้วคือแบบ นานมากไม่มีงานมาเลยก็ได้จังหวะอย่างละคลิปพอดีผมก็เลยเอามาให้เพื่อนๆดูเลยว่าคีย์บอร์ดตัวไหนมัน ทำงานได้ไวกว่ากันนะครับ ตัวซ้ายก็คือ Gboard ที่เป็นของ Google นะครับ ส่วน Simple ก็คีย์บอร์ดจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ แต่คือตอนนี้เราไป test กันเอาเดี๋ยวผมจะเอาคลิปให้ดูนะครับว่าอันไหนเร็วกว่ากัน จากคลิปนะครับดู การเด้งของตัวเลขนะครับ จะเด้งมาที่หน้าของตัวกด เอ บี ซี กข คงพวกนี้ก่อนนะครับ แล้วค่อยสวิตช์ไปที่หน้าต่างที่เป็น กดตัวเลขแบบเครื่องคิดเลขนะครับ แต่คือตอนกดงานจริงๆอ่ะมันจะ เด้งขึ้นมาที่หน้าตัวเลขเลยนะครับ ไม่ใช่มาที่กขคงแบบนี้นะครับ ซึ่งโทรศัพท์ผมมันเป็นอย่างนี้ทุกคลิปเลย ก็อยากจะบอกว่า ในความรู้สึกผมนะในคลิปเนี่ยเหมือน ตัว Gboard ไม่ได้เหมือนหรอก ตัว Gboard อ่ะจะเด้งสวิตช์ไปที่หน้าตัวเลขเร็วกว่า แต่ในความเป็นจริงที่ผมกดงานเนี่ยไอตัวคีย์บอร์ดที่เป็นตัว Simple อ่ะจะเด้ง ไปที่หน้ากดตัวเลข ความรู้สึกผมนะครับ ตัว Simple จะเด้งไปที่ตัวกดตัวเลขเร็วกว่า แม้จะนิดนึงแต่ผมรู้สึกได้ เพราะว่าในความรู้สึกผมอิงกับข้อมูลของแอป ตัว Gboard ของ Google เนี่ยมีแอปที่ขนาดใหญ่ ของ Simple จะมีแอปที่ขนาดเล็กกว่า และออปชันจะน้อยกว่า งั้นผมขอสรุปเลยแล้วกันนะครับ คลิปนี้ ตัว Gboard สวิตช์ไปที่หน้าตัวเลขได้เร็วกว่า ถ้าเกิดคีย์บอร์ดมันเด้งขึ้นมาเป็นหน้ากอไก่ขอไข่ก่อน ส่วน Simple จะเด้งช้ากว่านิดหนึ่งนะครับ แต่ในความเป็นจริงผมขอค้านนะ ผมขอค้านคลิปที่ผมทำเองนี่แหละ ตัว Simple อ่ะ ผมรู้สึกว่ามันเร็วกว่า งั้นอยู่ที่ตัวคุณแล้วครับ คุณต้องไปลองเองว่าคีย์บอร์ดสองตัวเนี้ย อันไหนเด้งขึ้นมาเร็วกว่ากัน ถ้า test แล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับ